มันอันตรายนะครับผม ห้ามเลียนแบบแบบนี้นะครับน้องๆมันอันตรายนะฮะ เพราะว่ามันเกิด aftershock เนี่ยมาต่อยเราเนี่ยได้
ใช่ แบบว่าดูภาพแต่ละตัวขึ้นอะตอนนี้นะคะไปดูเกสรนะคะเต็มขาแล้วค่ะเดี๋ยวรอดูเมื่อกี้มันบินผ่านหัวนะคะไปตัวนึงละเดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้มันจะบินไปเหมือนกันเปล่านะ
อ่าสรุปเราเห็นแล้วนะครับผมว่าบินไปทางไหนพวงชมพูเนี่ยนะ บินเข้าไปนี่นะครับผม ยิบยิบเลือดเลือดนะไม่ไม่โด่งนะครับผม แม็กก็เห็นแล้วนะแม็กเห็นยังหนูกี่ตัว
ขึ้นไปงั้นหลายตัวแล้ว
เออขึ้นไปหลายตัวเลยนะครับ มาก็มาทางนี้นะไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ช่องนี้นะครับผม เห็นไหมฮะหนึ่งไปแล้วนะครับผม มันจะเลียดแล้วก็หักลงวืดแล้วก็ไปเหินขึ้นน่ะคือบินซิกแซกนะครับ ตามพุ่มไม้ต่ำบ้างสูงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อีกแล้วครับผมเห็นไหมฮะ ไปตามกันครับผม เป็นป่ารกร้างนะครับผมท้ายสวนนะฮะ โอ้โหรก บินมาทางนี้นะครับผม โอ้โหเจอแล้วครับ ไม่ไกลนะห่างประมาณสัก ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู ใหญ่ครับผม เกาะแบบนี้เองครับผมเบลอเลย ปลายนิ้วผมนะผึ้งนะครับ ใหญ่กว่าล้อมอเตอร์ไซค์เยอะเลยนะครับ ไปจัดการครับผม มากับเด็กๆนั่นแหละให้เด็กๆเฝ้ารถนะถ้าไม่มีน้ำต้องหอตัวอ่อนด้วยนะครับผม จากที่ผมดูนะครับผมเดินมาจากมุมโน้นเลยนะฮะ ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับผม ดูตามพุ่มมาเรื่อย ตามป่ากระถินเนี่ยนะ ไปลุยกันครับผม พร้อมแล้วนะ คอสูงอยู่นะครับ สองวาครึ่ง มันอันตรายนะครับผม ห้ามเลียนแบบแบบนี้นะครับน้องๆมันอันตรายนะฮะ เพราะว่ามันเกิด aftershock เนี่ยมาต่อยเราเนี่ยได้นะหรือใครที่ตีผึ้งได้แล้วเนี่ย มันก็ชำนาญนะครับผมประมาณนั้นเขาจะรู้จักว่าเอ้ยผึ้งมันจะต่อยเมื่อไหร่ ต่อยยังไงนะครับมีอาการแบบไหนมีอาการแบบไหนที่จะต่อยนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆห้าม ห้ามเด็ดขาดนะครับ การที่จะมานั่งแบบนี้นะครับ มันมีวิธี คือช่วงแรกที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมเป่าฟันใส่เลยพุดพุด แต่ถ้าขึ้นมานั่งโดยไม่มีควันคุ้มครอง ไม่เหลือนะครับผม เพราะฉะนั้นผมความจริงที่ผมบอกก็คือเนี่ยนะฮะ ความจริงก็คือความจริงนะครับ ถังผมสะอาดนะฮะ เกสรมีประโยชน์เดี๋ยวไปรีวิวที่บ้านนะครับผม เวลามันจะต่อย ผมก็จะอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องขอตัวน้ำสักครึ่งขวดนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมที่ผมตลอดนะครับผม ก็อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะครับผมทั้งเพจพรานมังกรกำแพงเพชรแล้วก็ เพจหญิงพลอยนะฮะแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับผม สวัสดีครับ